บ้านเรา ถ้ามีบ้านเราก็อยู่แถวนั้นนะ <laughs> ใครว่ามีแค่อินเดีย ประเทศไทยก็เหมือนอินเดียแหละ ตึกสูงๆ ฝั่งหนึ่ง แล้วก็บ้านชุมชนอีกฝั่งหนึ่ง ก็เหมือนเส้นสุขุมวิทกับเส้นคลองเตยนั่นเอง เห็นมะม่วงต้นนี้มันนี่แบบ ดอกดกมากเลยอะ เห็นแล้วอยากจะแบบ International บูอะไรวะ บำรุงราษฎร์ เออ ก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลนี่ว่ะ แต่ดันไปติดต่อโรงเรียนโรงพยาบาลบางประกอบ9อะไรสักอย่าง International นี่คือเข้าห้องมาเป็นอย่างนี้นะคะ โรงแรมเก่าแต่สะอาด กำลังต้มน้ำร้อนเพราะว่าคอแห้งๆเนาะ เดินทางใส่แมสตลอด 24 ชั่วโมงเลย เมื่อกี้ก็อาบน้ำแล้วยังไม่ได้เทสโควิดสักทีเลยเนี่ย 6 โมงเย็นแล้วหรือเปล่า ก็จะรกๆหน่อยนะ เมื่อกี้นี้ลองขยำขยำเสื้อผ้า เพราะว่าไม่อยากเอาเสื้อผ้าสกปรกยัดเข้าไปในกระเป๋า ก็เลยขยำ อุ้ย <laughs> นี่เอาไว้ คือแบบเสื้อ อันนั้นอะจะเอามาทิ้งที่ไทยนะ พวกเสื้อกางเกงนงกางเกงในเสื้อใน อ๋อ ลืมให้ดูกระจก คืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เหลือว่าจะหนีบผมสักหน่อยรอผมแห้ง คือแบบเดี๋ยวจะตัดสั้นละ คือแบบโหผมแห้งเลยอะ แล้วก็แพ็คกระเป๋าละ คือแบบยังไม่ตรวจเลยแต่จะรอผลตรวจละ ยังไม่ได้เปิดอันนี้เลย อันนี้คืออะไร อ๋อโหดูตรงระเบียงสิเพราะไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่บ้านเรา อ้าวแล้วเขาออก อ๋อ ตรงนี้เป็นกระจก ล็อกเอาไว้โอ้ยห้องขังแท้ๆเลยเนี่ย มนุษย์ในห้องขัง เซ็งมากเลย อันนี้เอามาไว้นั่งจัดกระเป๋าว่าใส่รองเท้า อยู่ในห้องนะ ไม่ชินอ่ะ เพราะว่าต้องมีรองเท้าในห้อง โอ้เดี๋ยวจะหนีบผมก่อน แห้ง ผมแห้งมากเลยเนี่ย โอ้ย พอมาถึงไทยนี่คือผมแห้งทุกครั้งเลย แบบผมเป็นฝอยเลยเนี่ย ต้องไปตัดผมละ อยู่เนี่ยแบบแห้งแบบแห้งมากๆอ่ะ อยู่สวีเดนนี่ไม่ใช่อย่างนี้เลยเนี่ย โห ช็อตเลยผมข้าพเจ้าอยู่ไทยเนี่ย อ๋อ ลืมให้ดูว่ามี สปาเกตตี้ไก่ครีมละลายไปละ กินไปละ แล้วกินไก่ไปประมาณ 4 ชิ้น 5 ชิ้น แล้วก็มีแตงโมให้ประมาณ 4-5 ชิ้นนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวไปสั่งฟู้ดแพนด้าก่อน ก่อน 2 ทุ่มเขาบอก
โอ้ยเขายังมีข่าวพระราชสำนักกันอยู่แล้วนี่ คือทีวีอ่ะมีแบบเป็นพันช่องเลยอ่ะ แล้วก็เจอแต่ช่อง อิสลามใช่ไหม แล้วลืมไปว่าเอาอันนี้มาดู เมื่อกี้เกิดดูช่อง 3ก็ ข่าวพระราชสำนัก ช่อง 7ก็ราชสำนัก เฮ้ย จะเล่นโทรศัพท์ก็โอ้ยปวดขาเมื่อยเหนื่อย
คือไม่ชอบโรงแรมนี้ก็คือตรงว่า คือเราลงรถอะเอ้ยลงเครื่องใช่ป่ะตั้งแต่ 3:20แล้วก็รอรถมารับสักพักหนึ่งแล้วรถก็มารับแล้วก็ไป ก็ถึงโรงแรมน่าจะประมาณใกล้ๆ 5 โมงเย็น น่าจะประมาณ 4 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเขาบอกว่างั้นอะให้ขึ้นไปบนห้องได้เลยเช็คอินแล้วก็ขึ้นบนห้อง ให้เราโทรศัพท์โทรเรียกเพื่อจะไป test RT-PCR ใช่ไหม เราก็รอครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีโทรศัพท์เข้ามาแล้วคือเดินทางเหนื่อยๆอะคือแบบไม่อยากรอนาน แล้วแบบก็กลัวอาบน้ำมันจะไม่ได้ยินเสียงก็รอครึ่งชั่วโมงก็เลยโทรไปแล้วบอกว่า ไม่เห็นมีใครโทรมาเลย คืออยาก จะ test แล้ว เขาบอกว่าอ้าวไม่มีใครติดต่อมาเลยเหรอคะ เดี๋ยวลองติดต่อให้นะคะ แล้วก็วางสายไปเลย ก็เลยงงไม่มี แบบฮัลโหลบ๊ายบายเลยเหรอ <laughs> ก่อนจะวางสาย ก็เลยช่างมัน เราก็เลยเอองั้นอะอาบน้ำก็คือล็อกประตูหน้าห้อง แล้วก็อาบน้ำก็คือแบบกลัวไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เนาะทั้งที่โทรศัพท์ ในห้องน้ำก็มีแต่ ก็เปิดประตูไว้ แล้วก็อาบน้ำ ก็รีบอาบ พออาบเสร็จก็ยังไม่มีใครโทรมา แล้วมันก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เราก็เลยโทรไปอีกรอบ เขาบอกว่า เออเดี๋ยวโทรไปติดต่อให้ครับ แล้วเราก็ถามว่าอ้าวเย็นนี้อะไร นั่นแหละ แล้วก็ เราก็เลยถามว่าเออเนี่ย วันนี้จะได้ตรวจใช่ไหม เขาบอกว่าได้ เดี๋ยวรอคนโทรมา เราก็รอไป คือตั้งแต่เช็คอินนะ ก่อนจะ 5 โมง ก็ใกล้เวลาทุ่มหนึ่งประมาณ 6 โมงครึ่ง เขาบอกว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่งอะ ลงมาห้อง 715 นะ เพื่อมาตรวจ RT-PCR เราก็เลยว่าทุ่มหนึ่งเลยเหรอ ทางที่ลืมดูนาฬิกา ก็นึกว่ามันเลย เออ แล้วนั่นแหละ แล้วก็ ก็ไป test พอไป test เสร็จปุ๊บก็คือมีแขกแค่2คนที่เช็คอินก็คือเรากับอีกคนหนึ่งใช่ปะ น่าพี่คนนั้นเขาน่าจะเป็นสาวสองเพราะว่า ตอนเช็คอินอะเช็คพร้อมกันเว้ย ไม่รู้เครื่องเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าเรานั่งรถมาคนเดียว แล้วเราก็ถาม พนักงานใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ย เวลามันจะคลาดเคลื่อนเราก็เลยไม่สามารถบอกเวลาได้บางครั้งเวลาเขา แลบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอากระดาษมาให้ดูว่ามีเวลาไหนบ้างเราก็ถ่ายเอาไว้แล้วเขาบอกว่าที่จริงอ่ะเราจะรออีกคนนึงเพื่อจะได้ test พร้อมกัน <laughs> อีกคนนึงจะได้ test พร้อมกันใช่ไหมแล้ว แต่คนนั้นอ่ะเขามาช้าหรือว่าไม่มาสักทีก็เลยอด ก็เลยมีแค่2คนที่จะ test นั่นแหละพอ test เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็อ่านใช่ไหมถ้ารอบเนี้ยผลมันจะออกตี 2แล้วเราก็นอนไม่ค่อยหลับ มันเหนื่อยแต่นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็แต่มันก็หลับไปสัก2ชั่วโมงเนาะแล้วตี 2เราก็ตื่นขึ้นมาตี 2 2 นาทีแล้วก็โทรไปผลก็ยังไม่ออกอีก แล้วก็นอนไม่หลับตี 4:30เราก็โทรไป ผลก็ยังไม่ออกอีก จะมาทางนี้หรอ ตี 4:30ผลก็ยังไม่ออกอีกเราก็เลยแบบว่าออกเมื่อไหร่แล้วเขาบอกว่าผลน่ะจะออกประมาณพรุ่งนี้เช้าเราก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เช้าได้ไงเพราะตอนนี้ตี 4:30แล้ว หมายถึงตอนเช้าเขาบอกงี้เราก็เลยงั้นก็นอนงีบไปแล้วกัน งีบไปได้สักพักงีบตอน 6:30แล้วก็ตื่นประมาณ 8:30นี่แหละ แล้วก็โทรไป คือโทรไปจิกอะถามว่า ผลออกหรือยังคะ อ๋อผลออกแล้วเช็คเอาท์ได้เลยห้อง801ใช่ไหม คือแบบเขาจำเสียงเราได้สงสัยมีเราคนเดียวที่โทรไปเนาะ คือแบบเพื่อนแล้วก็มีคนสวีเดนหลายคนที่อยู่ในกลุ่มบอกว่า รอผลนานบางคนก็รอผลช้าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่แบบของเรารอนานเราก็เลยแบบ รอตั้งนานเว้ยทำไมไม่บอกสักที แล้วโรงแรมอ่ะเขียนว่า4ดาว แต่พอเราไปพักกับเพื่อนอะโรงแรม4ดาวแถวเยาวราชกับโรงแรม4ดาวสุขุมวิทซอย1เนี่ย ต่างกันราวฟ้ากับเหวก็คือเยาวราชนี่คือ4ดาวของแท้แต่สุขุมวิทเนี่ยเหมือนแค่ดาวครึ่งหรือว่า2ดาว แล้วเราก็เสียไป 1,120 สวิสโครนเนี่ยแหละ ซึ่งเขาเขียนว่าราคาเริ่มต้นที่เนี่ย 3,390 ไทยบาท ใช่หรอ?